เนื้อนาบุญ เกิดจากการพิจารณาเห็นธรรมอีกสูตรหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเจ็ดจำพวกเหล่านี้ เป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า เจ็ดจำพวกอะไรบ้างเล่า เจ็ดจำพวกคือ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ มีปกติพิจารณาเห็นความเป็นอนัตตาในธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอยู่ มีความกำหนดหมายในความเป็นอนัตตาอยู่เป็นประจำ กำหนดรู้พร้อมเฉพาะในความเป็นอนัตตา เป็นผู้ฝังใจอย่างติดต่อสม่ำเสมอ ไม่ขาดตกบกพร่องในความเป็นอนัตตา ถือเอารอบอยู่ซึ่งธรรมนั้นด้วยปัญญา บุคคลนั้นได้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี่แลเป็นบุคคลแรก ซึ่งเป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อต่อไปอีกคือ บุคคลบางคนในกรณีนี้ มีปกติพิจารณาเห็นความเป็นอนัตตาในธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอยู่ มีความกำหนดหมายในความเป็นอนัตตาอยู่เป็นประจำ กำหนดดูพร้อมเฉพาะในความเป็นอนัตตา เป็นผู้ฝังใจอย่างติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่องในความเป็นอนัตตา ถือเอารอบอยู่ซึ่งธรรมนั้นด้วยปัญญา อันหนึ่ง ความสิ้นอาสวะและความสิ้นชีวิตของบุคคลนั้น มีขึ้นไม่ก่อนไม่หลังกว่ากัน ภิกษุทั้งหลาย นี่แลเป็นบุคคลที่สอง ซึ่งเป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อต่อไปอีกคือ บุคคลบางคนในกรณีนี้ มีปกติพิจารณาเห็นความเป็นอนัตตาในธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอยู่ มีความกำหนดหมายในความเป็นอนัตตาอยู่เป็นประจำ กำหนดรู้พร้อมเฉพาะในความเป็นอนัตตา เป็นผู้ฝังใจอย่างติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่องในความเป็นอนัตตา ถือเอารอบอยู่ซึ่งธรรมนั้นด้วยปัญญา บุคคลนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสัญญชน์เบื้องต่ำห้า เป็นอันตราปรินิพพายีบุคคล ภิกษุทั้งหลาย นี่แลเป็นบุคคลที่สาม ซึ่งเป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อต่อไปอีกคือ บุคคลบางคนในกรณีนี้ มีปกติพิจารณาเห็นความเป็นอนัตตาในธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอยู่ มีความกำหนดหมายในความเป็นอนัตตาอยู่เป็นประจำ กำหนดดูพร้อมเฉพาะในความเป็นอนัตตา เป็นผู้ฝังใจอย่างติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่องในความเป็นอนัตตา ถือเอารอบอยู่ซึ่งธรรมนั้นด้วยปัญญา บุคคลนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสัญญชน์เบื้องต่ำห้า เป็นอุปหัจจปรินิพพายีบุคคล ภิกษุทั้งหลาย นี่แลเป็นบุคคลที่สี่ ซึ่งเป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อต่อไปอีกคือ บุคคลบางคนในกรณีนี้ มีปกติพิจารณาเห็นความเป็นอนัตตาในธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอยู่ มีความกำหนดหมายในความเป็นอนัตตาอยู่เป็นประจำ กำหนดรู้พร้อมเฉพาะในความเป็นอนัตตา เป็นผู้ฝังใจอย่างติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่องในความเป็นอนัตตา ถือเอารอบอยู่ซึ่งธรรมนั้นด้วยปัญญา บุคคลนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสัญญชน์เบื้องต่ำห้า เป็นอสังขารปรินิพพายีบุคคล ภิกษุทั้งหลาย นี่แลเป็นบุคคลที่ห้า ซึ่งเป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อต่อไปอีกคือ บุคคลบางคนในกรณีนี้ มีปกติพิจารณาเห็นความเป็นอนัตตาในธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอยู่ มีความกำหนดหมายในความเป็นอนัตตาอยู่เป็นประจำ กำหนดรู้พร้อมเฉพาะในความเป็นอนัตตา เป็นผู้ฝังใจอย่างติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่องในความเป็นอนัตตา ถือเอารอบอยู่ซึ่งธรรมนั้นด้วยปัญญา บุคคลนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสัญญชน์เบื้องต่ำห้า เป็นสสังขารปรินิพพายีบุคคล ภิกษุทั้งหลาย นี่แลเป็นบุคคลที่หก ซึ่งเป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อต่อไปอีกคือ บุคคลบางคนในกรณีนี้ มีปกติพิจารณาเห็นความเป็นอนัตตาในธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอยู่ มีความกำหนดหมายในความเป็นอนัตตาอยู่เป็นประจำ กำหนดดูพร้อมเฉพาะในความเป็นอนัตตา เป็นผู้ฝังใจอย่างติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่องในความเป็นอนัตตา ถือเอารอบอยู่ซึ่งธรรมนั้นด้วยปัญญา บุคคลนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสัญโญชน์เบื้องต่ำห้า เป็นผู้มีกระแสในเบื้องบนไปสู่อกนิฏฐภพ ภิกษุทั้งหลาย นี่แลเป็นบุคคลที่เจ็ด ซึ่งเป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า